สวัสดีจ้า มา พินเดินออกกำลังกาย ถนนก็ลื่นลื่นดูอะ ถนนเป็นน้ำแข็งมันลื่น ก็ต้องเดินคอยระวัง ไอ้ตอนออกมานี่ มันมีแดด ไอ้ตอน ตอนแรกก็เดินออกมาได้ครึ่งทางแล้วมีแดด แดดหุบเฉย อากาศก็ มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก แต่ว่า ต้องเดินคอยระวัง มันเป็นน้ำแข็งเนาะ ก็ ลื่นมั่ง มันก็มีมั่งแหละลื่นอะเนาะ ก็ ตอนนั้น วันไหนวะเฮ้ยเดินแล้วขาเดาะ เออวันไหนเนาะพี่จำไม่ได้ละ พี่ออกมาซื้อกับข้าว ไอ้ร้านตรงบ้านเนี่ยแหละ ร้านอีก้าตรงบ้าน พี่ลื่นนั่งพับเพียบเรียบร้อยเลย เคารพเอ่อเขาเรียกอะไรนะเคารพทาง ต้องนั่งพับเพียบ <coughs> แต่ว่า พี่ลื่นแล้วมันลงแบบจังหวะพอดีอะแล้วมันมันไม่เจ็บเนี่ย อืม บางคนเขาลื่นเนี่ยเขาลงขาแบบมันแบบนั่นกระแทกกันเนาะก็เจ็บเนาะแต่พินไม่ได้กระแทกกันนะคือพินยังยัง เขาเรียกอะไร ยั้งขาตัวเองอยู่อะ แบบไม่ต้องให้ลงเจ็บอะ มันก็ยังว่าแหละ มันก็มีลื่นมั่งมีล้มลุกคลุกคลานมั่งเนาะ กับชีวิต อยู่เมือง เมืองนอกเนาะ ตอนแรกพินก็เดิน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  เดินมา ก็ออกกำลังกาย เห็นมันมีแดดดีดี แต่ว่า พินก็เดินทุกวันเลยแหละถ้าพูดพูดไปแล้วนะ ก็เดิน อย่างเงี้ยทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยแต่วันนี้เอาให้มัน ถ้าว่าพินไม่อยากข้ามถนนพินก็ เออแล้วลอดอุโมงค์ทางนี้มาเนี่ย มาอีกฝั่งหนึ่ง เอ่อลอดสะพานมา แต่วันนี้จะเดินแบบ เอ่อให้มันไกล ขึ้นจะหน่อยนึง เพราะว่าปกติก็เดินแต่เลาะแถวบ้าน อะไรอย่างเงี้ย มันก็ <coughs> ก็คือเราต้องเดินมันไม่อะปกติพินก็เดินออกกำลังกายปกติของพินอยู่แล้วล่ะพินก็มักเดินอะนะ แต่นี่พินจะเดิน อันนี้เป็นโรงงานแก๊ส เนี่ยโรงงานแก๊ส เออแต่พินจะเดินออกกำลังกาย เพราะว่า ถ้าไม่ออก แต่ว่า พินก็ออกทุกวันนั่นแหละแต่ว่ามันมัน มันไม่ ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายเพื่อ เอ่อเขาเรียกอะไร ลดความอ้วนนะเพราะว่า พินก็เป็นอย่างเงี้ยแหละอ้วนอยู่อย่างเงี้ยแหละมันไม่หอมหรอกเพราะว่าเรากินยา เนาะ มันก็เลยไม่หอม เมื่อวานนี้เดินท่าไหนไม่รู้ เอ่อ ทำโทรศัพท์หล่นแตกอีกแล้วอ่ะ ดีแล้วมันมันแตกอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เรา ไอ ใส่กันแตกอ่ะ เนี่ยแหละ ชีวิตของคน อย่างไป เดี๋ยวหน้าร้อนก็ขับมอไซค์แล้วค่ะ อันนี้ยังยังเหลืออีกต้องสองเดือน หน้าร้อนอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไวที่สุด คือมัน ระยะสั้นที่สุดนะ หน้าร้อน โอ้ยเป็นน้ำแข็งก็ต้องค่อยๆ พอล้มแล้วเจ็บ เมื่อวานพินไปซื้อกับข้าว เออ หลังจากที่ว่าไปซื้อติดเอ่อซื้อกับข้าวเนาะ พินเขาเอ่อร้านอีก้าตรงบ้านอ่ะ เขามีพนักงานที่ว่า ถามเราว่าฉีดวัคซีนเข็มที่สามหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มีถามเราเอ่อแล้วเข้าไปนั่นเนาะเขาก็ถามเรา เราก็บอกว่าเราฉีดแล้วเข็มที่สามอ่ะ เขาบอก แล้วมันเป็นอาการอะไรเขาถามเราหมดเลยนะแล้วบอกว่า เออตอนแรกที่แรกฉีดอ่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ปวด พอสักพักหนึ่งมาอยู่มาบ้านเนี่ย รู้สึกว่าแขนจะขัดขัดปวด เขาว่าอย่างเงี้ย เขาบอกมันมันก็ต้องเป็นอาการแบบนั้นแหละ อืม ไม่รู้พินจะไปเดินเนี่ยมันเป็นโรงงานแก๊ส โรงงานแก๊สเนี่ย พินจะไปเดิน เอ่อในห้างอีกห้างหนึ่งเดินเล่นซะหน่อยแล้วก็กลับบ้าน อันนั้นแหละจะไปซื้อไอ้ เรียกอะไรซื้อกระดาษ กระดาษเอาไว้ปริ้นเอกสารเอกสารอะไรออกมาปริ้นเกี่ยวกับงานเนี่ยแหละ จะไปซื้อกระดาษ เพราะว่า อะไรอ่ะโอ้ หินมันเข้าไปในรองเท้า รถไฟรถไฟ ไปซื้อกระดาษกระดาษมันหมด นานแล้วไม่ได้ใช้มันก็เลยหมดเพิ่งจะซื้อสีมาใส่ โอ้ย หินมันเข้าเลยรองเท้ามันเจ็บ มันกระเด็นเข้าคนอื่นเขาเดินไม่รู้ว่าเข้าเปล่าแต่ว่าพี่น่ะเป็นประจำเลย เดินหินชอบกระเด็นใส่รองเท้า นี่ก็เดินลอดสะพานสะพานทางรถไฟ ไป ก็ไม่รู้ว่าพี่น่ะเอาหมวกไปทิ้งไว้ไหนหาหมวกไม่เจอ เลยว่าไม่ซื้อไม่ซื้อแล้วล่ะมันจะหมด หน้าหนาวแล้ว ซื้อก็ สมองเสมอง ไม่เคยจำเอาของไปถอดไว้ไหนทิ้งไว้ไหน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ลื่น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  ลื่นได้ลื่นดี เมื่อไร เมื่อไรจะหมดความลื่นก็ไม่รู้ เนาะ โอ้ยงั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดินถนนมันลื่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดค่ะ